วันนี้ขายในราคา 179,000 บาทนะครับ 179,000 บาทนะครับ สามารถกู้ไฟแนนซ์ได้ถึง 170,000 บาทนะครับ 170,000 บาทนะครับ ดาวนิดหน่อยนะครับ และถ้าเกิดว่าใครอยากผ่อนนะครับคันนี้ก็จะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ ตีว่าสักประมาณ 3,000 นะครับ 3,000 เหมือนผ่อนมอไซค์กับรถสภาพเดิมๆสวยๆนะครับ แล้วก็ได้ภายในสวยด้วย เดี๋ยวเราจะลงไปดูทีละจุดนะครับ ว่ามันสวยยังไงนะครับ มาต่อนะครับ เราก็มาต่อกันนะครับที่ Honda นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถปี 2007 นะครับ Honda ZX นะครับ ตัว Minor Change แล้วนะครับ รถสภาพสวยๆนะครับ เดิมๆนะครับ ทั้งคันนะครับ เรามาดูรายละเอียดนะครับ ไฟหน้านะครับยังตาใสอยู่นะครับ อาจจะมีบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเราทำการขัดให้เงาวับเลยนะครับ แล้วดูสีนะครับ ดูช่องไฟนะครับต่างๆนะครับ เสมอกันนะครับสองฝั่งเท่ากันนะครับ บ่งบอกว่ารถคันนี้นะครับรถเดิม แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับ ข้างล่างสวยงามนะครับ แมทกับตัวรถลายล้อแม็กนะครับ ลายล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็น ลาย6ก้านนะครับของ Honda นะครับรถ ล้อเดิมๆนะครับ ติดออกมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วดูนะครับยางขนยังไม่หลุดนะครับยางพร้อมใช้งานนะยางใหม่ๆ ใครเห็นรถคันนี้นะครับ วันนี้ปี 2007 นะกับ Honda City ZX คันนี้นะครับ สีเทานะครับ สีเทาวันดีวันนี้ขายในราคา 179,000 บาทนะครับ 179,000 บาทนะครับ สามารถกู้ไฟแนนซ์ได้ถึง 170,000 บาทนะครับ 170,000 บาทนะครับ ดาวนิดหน่อยนะครับ และถ้าเกิดว่าใครอยากผ่อนนะครับคันนี้ก็จะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ ตีว่าสักประมาณ 3,000 นะครับ 3,000 เหมือนผ่อนมอไซค์กับรถสภาพเดิมๆสวยๆนะครับ แล้วก็ได้ภายในสวยด้วย เดี๋ยวเราจะลงไปดูทีละจุดนะครับ ว่ามันสวยยังไงนะครับ มาต่อนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ตรงข้างแก้มนะครับ อยู่ตรงข้างแก้มนะครับ แล้วก็ กระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างยังไม่เป็นนะครับ แล้วก็สิ่งที่ Honda นะครับชอบทำมาตรงนี้นะครับ กระจก นะครับ ไว้มองเป็นจุดอับนะครับ ตัวนี้แล้วก็เป็นกระจกเดิมนะครับ ไม่เคยไปกระแทกมาจากที่ไหนนะครับ ยังเป็นกระจกเดิมของ Honda นะครับ มือจับเป็นโครเมียม นะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับ และตัวนี้ตัวกันขอบประตูนะครับ เวลาเปิดประตูนะครับ มันมองว่า มือจับนะครับ จะอยู่สูงกว่า แต่จริง ๆ ตัวนี้จะอยู่สูงกว่านะครับ เวลาเปิดประตูมาเสร็จปุ๊บนะครับ อาจจะชนทรงชนเสานะครับ ตัวนี้ไว้กันได้ นะครับ ไว้กันได้นะครับ ตัวนี้มาดูนะครับ ไฟท้ายใสๆนะครับคันนี้นะครับ ไม่มีแตกนะครับ ภายในไม่มีชำรุดนะครับ ยังสวยๆใสๆกิ๊กๆนะครับ พร้อมใช้จริงๆนะครับและแถมยังให้เซ็นเซอร์มานะครับ2จุด นะครับให้เซ็นเซอร์มา2จุดนะครับแล้วก็ให้ปีกบนมาด้วยนะครับตัวนี้ต้องมีนะครับ City นะครับมีไฟเบรกด้วยนะครับ3จุดรถคันนี้นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับสภาพข้างหลัง มันกว้างจริงๆไหมมันกว้างเหลือเกินนะ มันกว้างจริงนะครับดูนะเดิมๆนะครับเปิดให้ดูนะครับตั้งแต่แผงประตู นะครับแผงประตูไม่ใช่เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ เป็นหนัง กดลงนะครับนิ่มนะครับเป็นหนังนะครับเห็นไหมครับแล้วก็ภายในนะครับก่อนที่เข้าไปดูภายในนะครับดูขอบประตูนะครับเดิมๆบางๆนะครับผมเบาะนะครับเอ็นมาเกินเสานะครับเบาะเอ็นมาเกินเสานะครับ แล้วจะพูดเหมือนเดิมนะครับว่ามันไม่อึดอัด มันก็ต้องพูดแบบนี้นะครับว่ามันไม่อึดอัดนะครับมันกว้างจริงเปิดเข้ามาปุ๊บนะครับห้องโดยสารนะครับ มันกว้างนะครับดูจากข้างนอกนะครับมันเหมือนว่าเล็กมากนะครับแต่ว่ามันไม่เล็กนะมันกว้างแล้วก็ท้ายรถนะครับสามารถใส่ของได้เยอะมากนะครับที่เห็นเมื่อกี้นะครับใส่ของได้เยอะจริงๆนะเดี๋ยวเราไปต่อข้างหน้านะครับตากล้องครับเปิดเลยครับไล่มาเลยนะครับไล่มาตั้งแต่แผงข้างประตูนะครับเห็นไหมครับสวยงามทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรแตกหักนะครับลำโพงนะครับยังฝังอยู่ที่แผงข้างประตูเรียบสนิทนะครับสวยงามนะครับแล้วก็ซอกประตูต่างๆนะครับดูดีนะไม่มีทำมาไม่มีโป๊นะครับไม่มีเชื่อมไม่มีดึงตัวถังอะไรใดทั้งสิ้นนะครับ พอเปิดมาเสร็จปุ๊บนะครับเห็นไหมครับ สุดยอดนะครับและเรื่องแอร์นะครับผมบอกได้เลยฉ่ำมากนี่ครับเย็นมากนะแล้วแอร์ของเขานะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับตัว ZX นะปรับขึ้นปรับลงแบบนี้นะครับสิกดีนะครับแล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะตัวนี้ก็ให้ MP3 มาแล้วนะครับมีเครื่องเล่นนะครับดูนะครับ match กับตัวรถนะครับดูนะครับดูดีนะดูดีดูแพง นะครับตัวนี้ส่วนนะครับแรงลมนะครับ ลมจากภายในรถหรือลมจากภายนอกนะครับง่ายๆนะครับเปิดปิดแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ AC นะครับตัวนี้ก็ไล่ฝ้า นี่ก็ปรับแรงลมนะครับทิศทางลม ความแรงของลมนะครับอุณหภูมิลมนะครับแล้วก็มีตัว ที่จุดบุหรี่มาให้ด้วยนะครับ เก็บของนะครับพวกเศษลงเศษเหรียญได้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับรถรุ่นเก่าๆนะเห็นไหมครับช่องอะไรต่างๆนะครับและอุปกรณ์ต่างๆนะครับยังไม่มีการแตกไม่มีการหักนะครับยังใช้งานได้ปกตินะครับทุกช่อง นะครับพวงมาลัยนะครับจะเป็น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับปรับเกียร์เพิ่มเกียร์ได้นะครับและตัวนี้นะครับให้ตัว7 speed มานะครับเป็นปี 2007 นะครับตัวนี้7 speed มานะครับเห็นไหมครับบ่งบอก นะเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะครับว่ามันสวยไหมมันยังไงไหมนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับดูตั้งแต่ตัวกันความร้อนนะครับเดิมๆนะครับสติกเกอร์เดิม นะครับมีมกนะครับรถเดิมนะครับไล่มาตั้งแต่ฝาโปร่งนะครับมาตะเข็บข้างต่างๆ สิ่งที่อยากให้ดูนะครับดูนะครับน็อตไม่มีขยับ นะครับรถไม่มีขยับนะครับรถคันนี้นะครับรถเดิมๆเครื่องยังดูสะอาดสะอ้านนะครับคานเดิมเพจนะครับบ่งบอกได้เลยนะครับไม่มีไปกระแทกมาจากที่ไหนนะครับรถคันนี้ประวัติดีใสสะอาดและรถพร้อมใช้งานมากๆนะครับผมต้องเรียนแจ้งลูกค้าที่รักทุกท่านนะครับพร้อมใช้งานมากๆวันนี้ผมตองหนึ่งต้องขอจากกันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไลฟ์ครับ